ตื่นเต้นไหมก็นิดนึงฮะโอชอบอะไรแบบนี้เป็นพีเรียดเพราะฉะนั้นก็จะใช้ความจำเยอะมากแต่ว่าก็ดีฮะพอเราจำคำพูดทุกอย่างแล้วฝึกจนทำให้เหมือนเป็นคำพูดที่ออกจากปากเราจริงๆโอเชื่อว่ามันทำให้เรากลายเป็นตัวละครได้ง่ายขึ้น
ทรงพักผ่อนบ้างนะ หาไม่จะทรงพระประชวรไป
แต่ละซีนส่วนใหญ่พูดกันยาวมากตอนแรกๆก็รู้สึกกลัวไปหน่อยแต่ตอนหลังๆก็เริ่มสนุก
เราต้องกล้าโต้กล้าตอบ ปะคารมกับชายเพลาเล่นสักวายังไงเล่า ครั้นจะมาเสงี่ยมสงบ มิกล้าต่อปากต่อคำ ก็คงสรรหาคำมาเล่นกลอนมิได้
ศึกษาจากประวัติบ้างดู YouTube เยอะมากแต่ทีนี้ประวัติศาสตร์ก็จะมีความเถียงกันมันก็จะมีหลากหลายนักวิชาการที่ให้เหตุผลโอก็จะมาเทียบกันแล้วก็ดูจากบทที่เราได้ว่าต้องการนำเสนอสุนทรภู่ในช่วงไหนยุคไหนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คงเป็นเพลงถึงมวยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทรไม่สิ้นสุด จำไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งในบทกลอนที่ชอบมากเพราะรู้สึกว่าหวานมาก ชิลๆกว่าที่คิดแต่ก็มีมีมีช่วงที่ต้องตั้งใจทำงานซึ่งพี่ถาก็คือตั้งใจแล้วก็โฟกัสแล้วก็ชิลแต่ก็ถ้าถึงเวลาที่ต้องจริงจังแล้วบางทีนักแสดงก็เผลอติดเล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการดุกันบ้างนิดหน่อยกระตุ้นว่าเฮ้ยตั้งใจทำงานหน่อยสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ฉันจะนิมนต์พระอาจารย์จำพรรษาที่วัดเทพธิดารามนะเจ้าคะ
เอ๋มีความตอนแรกยังนึกไม่ออกว่าจะเล่นเป็นแนวไหนวันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็เป็นพระองค์หญิงที่น่ารักแล้วก็เป็นในแบบที่เราไม่คาดคิดแล้วก็อยากเล่นกับก้าวหน้าเพราะว่าเห็นซีนที่ได้รำได้เล่นดนตรีไทยอยากให้มีฉากสุนทรภู่ประชันระนาดกับก้าวหน้าดูซิว่าใครจะเป็นระนาดเอกแห่งรัตนโกสินทร์
ทุกคนที่รู้จักชื่อของคุณโออนุชิตเนี้ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าฝีมือทางด้านการแสดงของเขานี่โหสุดยอดอยู่แล้ว
ตั้งแต่หนูเดินเข้ากองละครปุ๊บรู้สึกตื่นเต้นแล้วหนูก็รอคอยฉากนี้มากๆ เช่นกันค่ะ
โอ้โหเขาปรมาจารย์ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่โอค่ะ
โอสนุกมากกับการเป็นท่านสุนทรภู่นะครับข้อดีก็คือไม่เคยมีใครเกิดทันพอที่จะบอกว่าท่าน character แบบไหนเพราะฉะนั้นโอก็รู้สึกสนุกที่จะได้ดีไซน์ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้เป็นท่านในแบบที่เราคิดว่าท่านน่าจะเป็น